ปีที่ผ่านมามันอาจไม่ดีสิกเท่าไรอาจเจอรด้งไม่สบายใจในบางวันในกับงานและผู้คนเงินทองหายากมากมายจังบางครั้งก็มีความท้อ,อใช่ไหม,ไมปีนี้จะล่วงเลยผ่านไปอีกปีที่อดทนผ่านความสับสนใ้เราได้แกล่งขึ้นทุกวันเกิ่งแล้วนะต้องรู้ตัวทุกก้วที่เธอ ะสร้างให้เจอสิ่งดีตอนปีใหม่ให้มีความรักรอบตัวได้ยิมตลอดเวลาห่างไกลค,ความในลาพบจเจอแต่นคนจริงใจคอยสิ่งดีๆอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจะหยิบจะจับอะไรได้เงินได้ทองปีนี้จะผ่านไปมันคืออดีตที่ทิ้งมันทุกการจากนี้คือปัจจุบันและวันใหม่ จะเป็นกำลังใจอวยพรรับปีใหม่สุขายสุดใจนะทุกคน